ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร
เออ
ไม่เคยต้องการใครมาเห็นใจ
ยืนข้างบน
อ่ายืนบนเนี้ย
เชื่อเขาบอก
ขึ้นไปยืนข้างบน
อ่ะขอถึงเพลงปง
ยากเลย
ไอ้กงขึ้นเองขึ้นข้างบนเออเต้นอ่ะเต้นอ่ะ
เอาไปก็ตั้งแต่ที่แบบ
เดี๋ยวลงไปตรงโน้นยืนดีนะเออเอา
เออ
เต้นเอา
อ่าเร็ว
เพลงอะไร
แต่แดดแดดแดวเพลงนี้ไม่ใช่เพลงร็อกอ้าวแต่แดดแดดแดวเพลงนี้ไม่ใช่เพลงรักอ่ะอ่ะแต่แดดแดดแดวเพลงนี้ไม่ใช่เพลงร็อก
ได้แล้วเพลงนี้ไม่ใช่เพลงรัก เพลงนี้ไม่ใช่เพลงรัก นี่ไม่ใช่
แต่แดดแดดแดว
แล้วมันมีอะไร
เอาใหม่เอาใหม่
เอาลองลองย่อตัวดิ
ลองย่อตัว
อ่าย่อย่อย่อ
อาคารนี้
อะไรอ่ะอ่ะย่อ
ย่อ
ฮิตเลอร์ครูเขาสอนการบินให้ฮิตเลอร์
กูก็สอนการบินด้วย
เหมือนเหมือนไอ้เหี้ยทรายอ่ะ
ที่เขาว่า UFO
เออ
UFO อะ UFO
อยู่แบบเด้อ
UFO เนี่ย
เออ
แล้ว
คือเวอร์ชัน
เอกพูดว่าไอ้สะบัดต่อไม่รอแล้วดิ
เชื่อ
อ๋อเอาอันนี้
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะพูดดิ
ไม่ไม่
พูดพูดกัน
ไฟฟ้าร้องเนี่ย
พูดแต่สะบัดก่อนเลย
ใครใครร้อง
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะแล้วก็สะบัด
เอกเท้าทาทีม
เออเออพูดดิ
รวมเอกโหดปัญหา
อ่าอ่า
เออ
เอกเท้าทา
เออ
แอนเอกโหดสายโหดฮาแอนเอกโหดปัญหา
อ่าอ่าอ่ะสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
เอกเท้าทาแล้วก็ตีขึ้นไง
งั้นพูดคำว่าสะบัดต่อไม่รอแล้วนะก่อน
ผมไม่อยากกินที่ไก่
อยากกินขี้
กินแล้วไงฟังนะผมลองฟัง
อ่า
เพลงดังนะ
อ่าอ่า
thank you
thank you
ฟังดี
เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยดูนี่ไง่
นี
เนี่ยมันแบบนี้ไง
ไปนะนกตัวเมียดิ
แบบนี้นี่ก็ตองพอก็ตองเดินไปปุ๊บกอดเลยเอาเอาเอาดิเอาดิ
ผมชอบอะไรแบบนี้ นกหาง
เออเออ
ตัวเมีย
เอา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 
เออเออ
ป้าด่านกหาด้วยป้า
เมื่อกี้เมื่อกี้ทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรเอก
เออ เออ ถามว่าเราเรียนเปียโนมายัง
เรียนไปยัง
ไม่ได้ส่งให้เรียนนะ
อ่า
ไม่เรียนเปียโนเรียนมือกลอง
เอ๊ะ
ผมพูดกับครูอ้วนให้สอนสอนเวอร์ชันกีตาร์ให้ให้ใส่โทนร่างขาวหาว่าเธอมามายินดีกว่า
กูว่ากูอ้วนนี่มันรู้อีกอะ เหรอ
ว่าดาดีดาดาดาดีดาดาดา
หนูขอโทษนะคะที่หนูคิดว่าโกไว้
อ่ะ
ดาดีดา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 
เฮ้ยเขานึกว่ากลัวบอย
ดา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 ดีดา
บอกว่าดูขอโทษนึกว่ากลัวบอยนึกว่ากลัวบอย
ไม่สนและไม่เอา ไม่สนและไม่เอา
เรียกผิด
ไม่อยากเจอ
อ่าถ้าเต้นยุคเก้าศูนย์เข้าหน่อย
ก็เลยมาร้อง เพลงบอก
ถึงลิขสิทธิ์เขาแล้วเนี่ย
แค่อยาก เจอนั้นเข้าใจ
ถ้าคิดว่าแบน
กำลังได้ตอนนี้
สิ่งที่ฉันทำลงไป
ฟิลกำลังมา
ใจสั่งม
อันน่
ยืนบนเนี่ยยืนบนยืนบ
า
ะ
นยืนบน
อย่าโกรธเลยนะ คนที่
เออ
ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา
สะบัดผมด้วยไง
สีตางชัดๆเลย
คราวหลังจะไม่
อ่ามีปิดด้วยไง
มีปิดด้วย
มา
อ้าวเป็นไง
เออเริ่มเริ่มเป็นสาวแล้วเริ่มเป็นสาวแล้ว
ไม่อยากโทร
พอปิดมึงอย่าปิดนะถ้างั้นอ่ะ
อยากจะโทรไปหา
เออให้
เธอ
มาหมุนหมุนนะให้เออหมุน
เธอ
ตกไปตกไปหาเลย
เวลาพี่โศกพี่เสกเขาร้องเขาเขาทำแบบนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
เรื่องหล่นไปหาเลยบอกให้
นนทบุรีฟัง
ชาวโลกดีกว่าชาวดาวอังคารดีกว่า
ชาวโลก สวัสดีครับชาวโลกชาวโลกพระจันทร์หรือเบโลจันทร์อ่ะก็คือว่า
ชาวดาวพุธดีกว่า
เพลง เพลงเพลงนั้นต่อ
ไม่เอาไอ้กล้อง
อ่ะ
อ่า
จ้างมันไม่สวย
ของพญาดาเขาร้องอ่ะ จะแพ็คกระเป๋าไปแล้วอ่ะ
อืม อืม เอาดิ
แพ็คกระเป๋าอ่ะ
แค่กระเป๋า
ดาดีดาดาดีดาดีดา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 ดีดาดีดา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 ดีดา
เออ
ดา ดาดา
เออ
อ่า
เอาเมื่อไหร่จะร้องทีอ่ะ
You were for me so my heart
แต่เมื่อกี้บอกร้องซานตาน่าไง
come along อ๋อผมงงเพลงอะไร
ไอ้น้องไอ้น้องเกาะหัวอย่าปัดนะอย่าปัดน้องไอ้น้องเกาะหัวเลย
โกตองก็รู้ไง
เออรู้ก็ต้อง
MP3